สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kvang just to tell วันนี้มีหนังสือมาแนะนำอีกเช่นเคย หนังสือมีชื่อว่า เหนื่อยไหม กอดหัวใจตัวเองหรือยัง ในหนังสือเล่มนี้จะพบว่ามีคนอีกมากมายที่เป็นเหมือนคุณเช่นกัน อย่าฝืนจิตใจที่เหนื่อยล้า ฝึกรักตัวเองให้มากขึ้นวันละนิด เหนื่อยใช่ไหม ลองกอดหัวใจตัวเองกันดูนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มฟังเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้กัน รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของ Kvang กันด้วยนะคะ แล้วเรามาฟังเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้กันเลยค่ะ ทำไมเราใจดีกับคนอื่น แต่กลับใจร้ายกับตัวเอง นั่นสิ ลองนึกดูว่าครั้งสุดท้ายที่คุณทำอะไรเพื่อตัวเองมันผ่านมานานแค่ไหนแล้ว หากจิตใจของเราผ่อนคลายและแข็งแรง พอเรากระตุ้นมันว่า สู้ๆ ต่อให้ไม่เข้าใจเชิงภาษาเหตุผล แต่ใจเรารับรู้ได้ แต่ถ้าเรากำลังทุกข์และเหนื่อยล้า ยิ่งเราบอกตัวเองว่าสู้ๆ ใจเราจะยิ่งหงุดหงิด และสร้างความรู้สึกด้านลบจนปิดกั้นความรู้สึกด้านบวกมากกว่าเดิม ถ้าเราดูแลหัวใจด้วยกลยุทธ์ ลด กำจัดหรือหลีกเลี่ยงความเครียด ต่อให้เราลบร้อยครั้งก็แพ้ร้อยครั้ง ความเครียดไม่ใช่สิ่งที่แย่เสมอไป การที่เราได้รับความเครียดมากๆ หมายความว่าจิตใจเรากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อความอยู่รอด และการรู้สึกถึงความเครียด ก็คือสิ่งยืนยันว่าเรายังมีชีวิตอยู่ การรักตัวเองต้องเริ่มเข้าใจจิตใจตัวเองก่อน เรารู้สึกอึดอัดที่ต้องอยู่กับตัวเองไหม และรู้สึกดีเวลาทำอะไร เราต้องใช้เวลาทำความรู้จักใจตัวเองก็เหมือนกับเราตอนที่ทำความรู้จักคนอื่น เราลองเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อความรู้สึกด้านลบ เป็นยิ้มรับและเอ็นดูมัน การฝึกจิตใจให้เข้มแข็งควรเริ่มจากการหยุดโทษตัวเอง ว่าไม่ได้เรื่อง เพราะการตำหนิตัวเองไม่ได้ช่วยให้จิตใจเราเข้มแข็งขึ้นเลย หากพยายามแล้ว แต่ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง อาจเป็นเพราะคุณดูถูกตัวเองและเคารพตัวเองน้อยลง นอกจากนี้การบังคับจิตใจยังต้องใช้พลังงานมากเกินความจำเป็น จนทำให้สมองล้าอีกด้วย ถ้าตอนนี้คุณกำลังพยายามเปลี่ยนนิสัยของคุณอยู่ ควรหยุดพักสักครู่ แล้วตั้งเป้าหมายว่าต้องการอะไร อยากมีจิตใจที่เข้มแข็งและหนักแน่น ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าสองสิ่งนี้คืออะไร อย่างที่เราได้บอกกันไป คำตรงข้ามของคำว่าอ่อนไหว ไม่ใช่คำว่าเข้มแข็งหรือหนักแน่น แต่คือคำว่าเฉยชา ใจที่อ่อนไหวง่าย จึงไม่ได้แย่กว่าจิตใจที่เฉยชา และต่อให้พยายามมากเท่าไหร่ ก็ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนความอ่อนไหวที่มีมาตั้งแต่เกิดให้กลายเป็นความเฉยชาได้ เมื่อเรารู้สึกท้อ ต้องวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาอันดับแรก ต้องปลอบโยนตนเองว่าเราพยายามเต็มที่แล้ว หากคุณไม่มีเวลาพบปะเพื่อนฝูง คุณลองแวะเข้าร้านหนังสือแล้วลองหาหนังสือ อ่านบทกลอน คุณไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งเล่ม กลอนบทเดียวก็ช่วยเพิ่มพลังสมองได้ เราจะเห็นได้ว่าการเปรียบเปยถูกนำมาใช้ในการบำบัดจิตใจให้ผ่อนคลาย ด้วยเพราะว่าคำอุปมาอุปไมย ช่วยปลอบโยนจิตใจได้ดีกว่าความพูดเชิงเหตุผลนั่นเอง หลายคนกังวล เพราะเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองไม่ได้ บางคนใช้วิธีเลียนแบบคนอื่น ฉันต้องทำแบบนี้ให้ได้ การเลียนแบบคนอื่นที่มีเสน่ห์ ไม่ใช่เรื่องที่แย่ เรียกว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในทางบวกก็ได้ แต่หากบีบบังคับตัวเองมากไป จิตใจเราจะเหนื่อยล้า แรงผลักดันก็จะค่อยๆจางหายไป การจดจ่ออยู่กับลมหายใจ คือการฝึกการจดจ่อความรู้สึกด้านบวก เราฝึกได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นระหว่างรอคอมพิวเตอร์เปิด ก่อนเข้าประชุม หรือรอพนักงานชงกาแฟ ก่อนอื่นหายใจเข้าลึกๆ โดยเพ่งสมาธิไปที่ท้อง ระหว่างหายใจให้นึกภาพวิว หรือภาพที่เราชื่นชอบในใจ หรือจินตนาการว่าพลังงานด้านบวกกำลังรวมตัวกันอยู่ใกล้ๆหัวใจก็ได้เหมือนกัน ฝึกต่อเนื่องกันสัก สองถึงสาม นาที แล้วจิตใจของคุณจะปลอดโปร่งสบายขึ้น แม้ว่าจะดูเป็นวิธีง่ายๆ แต่ก็เป็นวิธีที่ช่วยปกป้องร่างกายและจิตใจจากความเครียด ลองทำกันดูนะคะ สมองเราแบ่งเป็นสามโรงงาน โรงงานแรก สมองสำหรับการทำงาน โรงงานที่สอง สมองสำหรับการเล่น โรงงานที่สาม สมองสำหรับความต้องการ เมื่อเราพยายามทำให้สมองผ่อนคลาย สมองด้านการทำงานก็จะกระตุ้นให้เรารู้สึกกังวลว่า ใช่เวลามาทำแบบนี้เหรอ แล้วมัวแต่ทำแบบนี้เมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จสักที โรงงานที่สำคัญที่สุดมีชื่อว่า สมองสำหรับการทำงาน หรือเรียกอีกชื่อว่าโรงงานของความเครียด โรงงานนี้ใช้สัญญาณความกังวล คอยทำให้เรากังวลเพื่อกระตุ้นให้เราเดินไปข้างหน้า สมองการทำงานอาจทำให้เราไม่สบายใจ แต่เราก็ต้องขอบคุณมันนะ เพราะมันทำให้เรามีชีวิตรอดและประสบความสำเร็จ แต่หากเราใช้สมองสำหรับการทำงานหนักมากเกินไป สมองสำหรับการเล่น อาจจะหยุดทำงานไปโดยปริยาย ความเครียดในระดับที่พอดีจะช่วยทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วงเวลาที่มีข่าวแย่ๆ หากเราไม่ได้ใช้สมองสำหรับการเล่น โรงงานชาร์จพลังงานสมองสำหรับความต้องการก็จะเริ่มทำงานเพื่อจัดการความรู้สึกว่างเปล่า ความต้องการคือการขับเคลื่อนที่เกี่ยวกับการอยู่รอดของมนุษย์ ปกติเราเป็นคนมีศีลธรรมและสกัดกั้นความต้องการไว้ได้ แต่เมื่อความต้องการตั้งใจจะทำงานแล้ว ก็แทบไม่มีใครเอาชนะมันได้เลย นอกจากนี้การไม่ได้เล่นสนุกอย่างเต็มที่ ยังทำให้ศีลธรรมของเราถดถอย และนำเราเตลิดไปไกล ดังนั้นควรใช้พลังงานของชีวิตอย่างน้อยร้อยละยี่สิบไปกับการเล่น ต่อให้ยังกังวลถึงผลกระทบที่มีต่องาน ก็ไม่จำเป็นต้องกลัว เราต้องเล่นถึงจะสนุกกับงานที่ทำและจะประสบความสำเร็จได้ สำหรับคนยุคใหม่ที่อยู่ในสังคมแห่งความเหนื่อยล้า วิธีตรวจสอบระบบความปลอบโยนในสมองง่ายนิดเดียว เพียงลองนึกถึงความรู้สึกที่ได้นอนดื่มด่ำกับลมหนาว ถ้าความจำนั้นเลือนลาง หรือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเข้าฤดูฝนแล้ว ก็แปลว่าสมองคุณอยู่ในสภาวะต่อสู้ และระบบปลอบโยนไม่ได้ทำงานอย่างเต็มที่ คนส่วนใหญ่มักกระตุ้นระบบปลอบโยนโดยใช้วิธีประนีประนอม บอกตัวเองว่าจากนี้ไปต้องสนุกกับฤดูฝนบ้างแล้ว คนเรามักมีความสุขที่ยังมาไม่ถึงเพื่อปลอบจิตใจตัวเอง แต่ระบบปลอบโยนไม่ได้ทำงานเพียงเพราะว่าเราคิดว่าจากนี้ไปต้องใจดีกับตัวเองบ้างแล้ว สิ่งที่จำเป็นต่อการเสริมสร้างระบบความปลอบโยนให้แข็งแกร่ง คือความกล้า กล้าที่จะยอมรับข้อด้อย โดยที่ตัวเองไม่รู้สึกอาย ทั้งที่ยังทำให้รักตัวเองมากขึ้นอีกด้วย การฝึกฝน ไม่ใช่เรื่องยากเลยสักนิดเดียว มันยากตรงที่คุณไม่ลงมือทำต่างหาก ถ้าอย่างนั้นนับตั้งแต่นี้ไป เรามารักตัวเองกันให้มากขึ้นกันนะคะ ทุกวันนี้เรามองหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มากกว่ามองหน้าคนเสียอีก ไม่ว่าจะตอนทำงาน ตอนเดินทางเข้าห้องน้ำ โทรศัพท์แทบจะไม่ห่างจากมือเราเลย บางคนรู้ว่าตัวเองสมาธิสั้นลง เพราะเอาแต่เล่นมือถือ แต่มือถืออยู่ห่างจากมือก็กระวนกระวายไม่รู้จะทำอะไรดี คำพูดหรือความคิดก็เริ่มเปลี่ยนไปในทางลบ ส่วนมากเราจะชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนในโซเชียล ทำไมเขามีแล้วเราไม่มี คนเราย่อมมีดีไม่เท่ากัน เราก็มีดีในแบบของเรา เราแค่ค้นหามันให้เจอ เราลองวางโทรศัพท์ลง ลุกจากหน้าจอคอม แล้วออกไปหาอย่างอื่นทำบ้าง คุณอาจจะพบความสุขที่ไม่ได้อยู่แค่ในโทรศัพท์ก็ได้นะคะ เรามาฝึกรักตัวเองกันวันละนิดไปด้วยกัน อย่างน้อยก็มีความเป็นเพื่อนคุณคนนึงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หนังสือเล่มนี้ อย่างเช่นเคย Kvang จะคอยหาหนังสือดีๆ ที่อ่านมาแนะนำให้ทุกคนสัมผัสไปพร้อมกัน หรือใครมีหนังสือเล่มไหนที่น่าสนใจ มาคอมเมนต์แชร์กัน แล้วพบกันเล่มหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ